สวัสดีครับเจ้อุครับผม
ดีค่ะ สวัสดีค่ะหวัดดีบุญพารวยและหวัดดี FC ทุกทุกท่านเนาะค่ะหวัดดีแฟนช่องทุกทุกคนเนาะค่ะ
เป็นไดเดินทาง ไปหลังกองมาเป็นไดเมื่อยบ่
กะล่าเติบอยู่ค่ะล่าอยู่ว่าสิมานี่รถ โอ้ยว่าสิมาแต่วันอาทิตย์พุ่นแม่ค่ะ มาบ่ได้ค่ะ มาบ่ได้ย้อนหยังติรถเต็มเมดสู้เที่ยวแม่ค่ะ เครื่องบินก็เต็มค่ะ
อืม
เฮาก็ฟ้าวนำ FC ถามแซวๆอยู่ว่าเจ้โอ้ได้ดะบ่ไปจั่งใดมาจั่งใดอยู่
เอาทั้งผมกับโทษแตกวุ่นๆคือกันนี่ว่ามันธรรมดา
ค่ะก็เป็น
โทรมาแตกวุ่นบอกว่าเจ้อุมาไปว่าซั่นคือไปโดนแท้สิไปย้ายสำมะโนครัวไปอยู่พุ่นบ่ว่าซั่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าที่จริงแล้วก็เจ้อุกับสำมะโนครัวก็อยู่พุ่นล่ะ
<laughs> กะ ค่ะ
อยู่หลังกองพุ่นละวันต่อไป
ค่ะ
เป็นไดบัดนี้เพิ่นลงไปเพิ่นไป คุยไปหยังกันในส่วนของตัวเลข หลังกองน่ะเป็นจังไดแหน่เอาเว้าสู่ฟังดูเพิ่นเป็นได
โอ้ ค่ะ อันเว้าเรื่องเลขหลังกองเนาะเพิ่นกะ เนาะเฮาลงไปก็ไปเห็นพวกเพิ่นนั่นล่ะหลายๆคนหลายๆเซียนเนาะค่ะ
โอ้
ค่ะ
ให้ว่าบ่แม่น บ่แม่นอาจารย์เดียววันเถาะมาร่วมกันหลายอาจารย์ว่าปเที่ยวนี้
ค่ะหลายอยู่
สาเหตุที่เพิ่นเอิ้นเฮาลงไปนำนี่ก็คือไปร่วมกันหลาย
ค่ะ
ไปฟังมานำกัน
ค่ะ
ว่าสิมีแนวทางจั่งใดจั่งซี้บ่
ค่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใดกันว่าสิเอาจั่งใดกันว่าซั่นค่ะ
เอาแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดแหน่บัดนี้เพิ่นเว้าว่าจั่งใดแหน่ในส่วนของพวกอาจารย์หลายๆท่านที่เพิ่นให้เลขหลังกองเข้ามาเพิ่น
กะ โอ
ไปคุ้ยกันอิหยังจั่งใด
ค่ะค่ะเพิ่นก็มานั่งวิเคราะห์กันแหมค่ะ
วิเคราะห์หยังน้อนี่
วิเคราะห์ตัวเลขนี่ล่ะค่ะ
โอ้วิเคราะห์ตัวเลข
ค่ะ แต่ละคนแต่ละอาจารย์แต่ละท่านเพิ่นมาเพิ่นก็มาเว้ากันเนาะ หลายคนหลายสมอง
โอ้ให้ว่าล้วนแล้วอาจารย์ที่มาแต่ละท่านนี่ให้ว่ามีแต่ อาจารย์เลขวันต่อไป
ค่ะค่ะเพิ่น
ให้ว่ามีแต่เซียนคำนวณวันต่อมา
แม่นค่ะ
อื
จากคำนวณแหน่ถึงมาแต่ทางไหนแหน่เฮาก็บ่จักนะแต่ว่าเห็นเพิ่นนั่งวิเคราะห์กันอยู่แหมค่ะ
ม โอ้ โอ้นั่งวิเคราะห์กันอยู่
ค่ะ ป่านนี้พอดีเฮาเข้าไปเพิ่นก็ได้เว้ากันปรึกษาหารือกันค่ะ
อืม
เพิ่นว่าโอ้ยงวดนี้คักเติบอยู่เดิว่าซั่น
และ เอ้าจั่งใดคือว่าคักบัด
คักก็คือว่า ทุกคนที่มาบัดทุกคนที่เป็นเซียนหรือซุ่มนักวิเคราะห์ทั้งหลายเพิ่นก็มานั่งเว้ากันเนาะ
เว้ากันเด้อ
เพิ่นว่าคักเติบอยู่งวดนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอ้าคักแบบใดน้อ
คักแบบว่ามั่นใจนะคะคัก
บัดนี้ สาเหตุ
กะว่า แต่ละคนแต่ละเจ้าของเซียนนี่เพิ่นมาเพิ่นว่าเลขมันมาแนวทางอันเดียวกันไปทางเดียวกัน
โอ้มาแนวทางคือกัน
ค่ะคือกันค่ะ
ปะโธ่ งวดเนี่ย
เพิ่นว่าค่ะ
โอ
เพิ่นว่าอู้คักคักคักว่าซั่นเพิ่นว่ามีทั้ง
้
มาแต่ทั้งอื่นแน่มาทั้งไสเพิ่นมาแต่ไสนะเพิ่นสิเป็นสมาคมของนักวิเคราะห์นั่นแหมค่ะ
โอ้ให้ว่าคือว่า นักวิเคราะห์เลข
ค่ะ
มาให้ว่าในกลุ่มเล็กๆหนึ่งกลุ่มหนึ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
เข้ามาออกความคิดเห็นกัน
ค่ะ
โอ้ส่วนสิได้เลขออกมาปล่อยนี่ให้ว่าบ่แม่นธรรมดาตัวนี้
ค่ะ
แล้วเพิ่นว่าจังไดงวดนี้เป็นจังไดเพิ่นมีความมั่นใจจังไดแบบใดเพิ่นว่า
คันสิว่ามั่นใจเว้าได้อยู่บ่
โว้ยเว้าล้นล่ะเนาะ
เพิ่นก็ว่าพูดแล้วเต็มล้านเพิ่นว่า
ของมั่นใจซื่อๆเนาะ บู๊ย
อย่าว่าร้อยเถอะเต็มล้านว่าซั่นคักเติบ
มันเป็นหยังค่อยได้เต็มล้าน
ฟันได้ฟันว่าซั่นดึกดึกได้ว่าดึกได้ดึกว่าซั่นเพิ่นว่า
ดึกได้ดึกฟันได้ฟัน
แม่บางซั่นดิเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจคักปานนั้น
โอ้ก็คือสาเหตุว่าหลายๆอาจารย์นี่เลขมันมาแนวทางเดียวกันเพิ่นก็เลยเกิดความมั่นใจอย่างเต็มที่เลย
แม่นค่ะ
เพิ่นบอกว่า ฟันได้ฟันดึกได้ดึก
ค่ะ ค่ะ
ห่วย มันแม่นบ่ล่ะถึงงวดบางนึงยังบ่ได้ท่องขึ้นอยู่ดิ
ก็หันตัวมันก็เป็นซั่นน่ะ
งวดนี้สิเป็นได วันนี้ตาม ที่เจ้อุเข้าไป ได้คุยได้หยังนี่มีความคิดเห็นจังไดในส่วนของตัวเลขของแต่ละท่านแต่ละอาจารย์ที่ เฮาสินำมาเสนอ FC มื้อนี้ก็ได้
ตามที่เห็นที่เพิ่นให้มาเพิ่นก็ว่าคักก็เพิ่นก็บ่ได้ถึงขนาดว่าฟันได้ฟันฟาดได้ฟาดเพิ่นบ่ได้ว่าคืองวดนี้แหมค่ะ
โอ้ตามที่งวด ทุกงวดมาน่ะ
ค่ะ
ให้ว่าบ่เคยมั่นใจเท่างวดนี้เลย
แม่นค่ะ
โอ้ให้ว่าเป็นโอกาสอันดีตัวนี้
ค่ะ
เฮาสิเสียเงินนำกันหรือสิได้เงินนำกันก็ค่อยมีพิจารณาเบิ่งเด้อบัด <laughs> โอ้ เอา
บาดที่นี่
อะ
ทาง FC เพิ่นก็โทรมาหลายหลายนะเพิ่นว่าโอ้ยเมื่อใดจะปล่อยอยู่เพิ่นก็ว่าอยู่นี่เนาะ
เลขน่ะ
แม่นแต่ว่าทางนั้นเพิ่นก็ว่าโอ้ตามมาปรึกษาหารือกันเนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นให้มาหลายงวดแล้วเด้เพิ่นว่า เพิ่นให้มา4งวดแล้วนี่เนาะ4งวด5งวดแล้วแต่ว่างวดแรก
ครับหางวดตั้งแต่ลงตั้งแต่เอามาลงคลิปนี่หางวดละ
นั่นล่ะเพิ่นก็ผู้ใดก็ได้อยู่ผู้ลางคนก็ได้น้อยผู้ลางคนก็ได้พอได้
อืม
ค่าใช้จ่ายประจำวันไป
อื ม
เพิ่นก็เลยว่าบัดนี้ถือว่าเพิ่นให้แล้ว
อืม
เพิ่นก็เลยว่าบัดนี้เพิ่นก็ลงมติกันว่าซุ่มทั้งหลายเพิ่นน่ะเพิ่นว่า
อืม
สิตั้งกลุ่มว่าซั่น
เลยตั้งกลุ่ม
เพิ่นว่าดินี่
โอ้โอ้โอ้เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
สรุปว่า สาเหตุที่ตั้งกลุ่มนี่ก็คือ หาค่าน้ำร้อนน้ำชาค่ารถค่าล่ามาอบรมกันปรึกษากันนี่ล่ะแม่นบ่
ค่ะ
หรือจังได
จักเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากให้ว่าเพิ่นอยากให้แบบ เป็นสิว่างได้ล่ะเหรอ ให้เป็นได้ล่ะเพิ่น ที่เพิ่นให้ตัวเลขมาความตั้งใจเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้มาเฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสร้างแหมค่ะ
โอ้ความหมายเพิ่นมีจุดหมายที่สิไปเฮ็ดไปสร้างเพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
ที่หาเงินก้อนนี้ไปเฮ็ดไปสร้างที่ไหนสักแห่งจังซี่บ่
ค่ะก็คือ
คือจั่งใด
เพิ่นเบิ่งคลิปของบุญพารวยเบิ่งคลิปของใจบุญเพิ่นก็ว่าไปดอก
โอ
เพิ่นว่าเห็นว่าคือจังสิเฮ็ดสิสร้างเพิ่นก็เลย
้ อืม
ให้มานะเพราะว่าอยู่ในทีมงานเดียวกันเพิ่นเคยโทรมาหาบุญพารวยอยู่บุญพารวยบ่รับสายเพิ่น
โอ้เจ โอ
เพิ่นก็เล้ยบอกว่าเอากระซั่นของเจ้อุพาเฮงติดต่อง่ายกว่าหมู่เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยให้มาเรื่อยๆแหมค่ะ
เออๆครับผม โอ
จังว่าได้มาเว้าสู่กันฟัง
้ โอ้เอาคันเป็นจั่งซั้นอีหลีก็อนุโมทนาสาธุนำเนาะเพิ่นเอาง่ายๆว่าจุดประสงค์คือเพิ่นอยากหาเงินก้อนหนึ่งไปเฮ็ดไปสร้างเนาะหาเงินก้อนหนึ่งไปเฮ็ดไปสร้างทั้ง
ค่ะ
ทั้งวัดที่เพิ่นกำลังมีจุดประสงค์สิเฮ็ดสิสร้างในตอนนี้ล่ะ
ค่ะ
เนาะก็ถือว่าเอ้าเฮ็ดจั่งซี้มันก็ดีนี่
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ดีแนวใดบัดนี้ เฮ็ดจั่งซี้นี่ก็ดีแนวใดสมมุติว่าผู้ใดเข้ากลุ่มปั๊บเนาะเฮ็ดกลุ่มปั๊บ ก็ถือว่า ได้สร้างกุศลไปในตัวเดะ
ค่ะ
ดีเดะ
ค่ะ
นะแต่ว่าบัดนี้เป็นจั่งใดค่าเข้ากลุ่มเบิดเป็นหมื่นพู้นบ่รึจั่งใดรึแบบใดรึจั่งใดสิให้สอบถามได้จั่งใด
ก็ บ่หลายดอกค่ะก็ติดต่อมาได้ทุกช่องนั่นล่ะค่ะเนี่ย
อืม
มีช่องใดแน่นี่ ตามที่เรื่องนี่ล่ะค่ะ
โอ้ก็ทีมงานก็มี
ค่ะทีมงานก็หลายอยู่ค่ะ
นี่ล่ะ ก็มี
มีเจ้าอุพาเฮง
เซียนน้อยพารวย
มีไผก่ออีก
ป้าอุพาเฮงบ่
ค่ะ
แล้วก็
เซียนน้อยพารวย
แล้วก็บุญพารวยแล้วก็
ค่ะแล้วก็ใจบุญแล้วก็อีหยังอีกแน่คนอีหยังก็
ใจบุญ คนเสี่ยงโชค
ค่ะนั่นล่ะอยู่มีประมาณนั่นล่ะค่ะหลายคนอยู่หลายรูปหลายนามเนาะ
ครับผม ก็ติดต่อมาเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้เนาะก็แล้วก็สิลง
ค่ะ
QR code สแกน เพื่อสแกนเข้า LINE
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ให้พี่น้องเฮาได้ติดต่อกันมาง่ายๆสำหรับผู้อยากร่วมอนุโมทนาบุญวันต่อไป
ค่ะ
อยากร่วมอนุโมทนาบุญเพิ่นสิว่าจังไดเข้ากลุ่มเอาบุญนำกันเอาเลขนำกันซะจักสิว่าจั่งใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ ระบาดที่นี่
เลขเด้ฮี่นี่สิบัดเลขเด้มัน
ฮะ เลขก็ได้มาแล้วดิ
เนี่ย เลขมาแล้วปล่อยเลยบ่เพิ่นบอกว่าจั่งซั้นบ่คือใด
ค่ะได้มาแล้ว ก็เพิ่นว่าคัน เพิ่นสิปล่อยในกลุ่มนี่เพิ่นว่า
เพิ่นสิปล่อยในกลุ่มเอาบ่ปล่อยใน
ค่ะ
YouTube หรือบ่
ก็ YouTube นี่ก็สิ พุ่นตัวสิบ่มื้อออกพุ่นบ่ฮู้จังใดฮู้วางใด
ให้ว่า YouTube นี่สิปล่อยมื้อออก
แม่นค่ะจักสิช่วงไหนเที่ยงๆบ่ายๆพุ่นล่ะค่ะ
โอ
ค่ะเสร็จธุระปะปังพุ่นตัวฮู้จังใด
้ โอ้โอ้โอ้ความหมายผู้กับผู้ใดอยากได้ก่อน
ค่ะ
ก็คือ ผู้ใดอยากได้ก่อนนี่ก็คือ ในกลุ่ม
ค่ะ
เข้ามาในกลุ่มนี่ก็คือได้ตัวเลขไปเลย
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
เอา จังซั่นข่อยสมัครก่อนหมู่เอาเงินมาดู เอาเงินมาสมัครก่อนหมู่โลด นั่นได้ไว้หนหวยไว้นั่นได้ซื้อไว้ ก็คือ
ว่า ค่ะ
สำหรับเขาผู้ใดที่ใด สนใจอยากได้ในส่วนของตัวเลข
ค่ะ
เลขหลังกองของเจอุพาเฮงนะครับผมก็ สิลงเบอร์โทรติดต่อไว้แล้วก็ลง QR code เพื่อสิสแกนเข้ามาเป็นหมู่กันทั้งไลน์แล้วก็สิ ดึงเข้ากลุ่มนะครับเพื่อที่ปล่อยตัวเลขแนวทางให้กันเอาไปเป็นแนวทางให้เอาไป รับรู้ข่าวสารตัวเลขนี่จังก่อนต่อไป ส่วนนะครับผู้ใดอดใจรอ บ่ได้นี่ก็เข้ามาผู้ใดอดใจรอได้ก็วันหวยออกครับวันหวยออกคือ ตั้งแต่จักโมงไปเพิ่นว่า
ก็สิพุ่นแล้วเที่ยงบ่ายไปพุ่นแล้ว
ประมาณเที่ยง บ่เกินบ่ายจังซี่เนาะ
ประมาณนั้นล่ะค่ะ
สินำตัวเลขมานำเสนอไลฟ์สดให้เบิ่ง
ค่ะไลฟ์สดค่ะ
โอ
คือสิ้ไป สรุปให้หมดสู่ช่องเลยคือช่วงพุ่นไหมค่ะสรุปก่อนหวยออกอะค่ะ
อ่ะโอเคก็บ่เป็นหยังก็ ให้ว่าก็ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีข้อเสียคือเฮานานได้เลขแต่ว่าคันข้อดีนี่ก็คือ ป้องกันเลขอั้น โอ้แต่ว่าคืออยากฮู้แฮงแต่งวดนี้คือมั่นใจคักแน่แต่อยากฮู้แฮงแต่นี่เว้าเพิ่นงวดนี้
อยากฮู้สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
อยากฮู้แฮงแต่ดีแต่ว่าก็
อยากฮู้แฮง
บ่เป็นหยังเดี๋ยวข้อยสิ นั่นดอกเดี๋ยวข้อยสิเข้าไปในกลุ่มดอกเดี๋ยวรับข้อยไว้นำเด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวข้อยสิเข้าไปในกลุ่มมันบ่เท่าใดดอกตามนี้ก็ได้เฮาแต่เฮาซื้อเลขก็เบิดหลายกว่านี้เนาะจังสิว่าจั่งใด
ค่ะ
เพื่อ ตามแนวทางนี่มันก็บ่ เป็นหยังดอก
จ้ะ
เอาจังซั่นตัวบัดนี้ก็สิรบกวนเจอูซ้ำนี้ตัวบัดนี้เนาะจังไดก็ พี่น้องที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็สิลงQR code กับเบอร์โทรไว้ให้ก็โทรติดต่อมาสำหรับผู้ที่อยาก เข้าร่วมกลุ่มก็ได้
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ให้เบอร์โทรให้หยังไว้เรียบร้อยเอาจังไดก็ขอบคุณเจอูหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะวันนี้ก็สิ
ค่ะ ค่ะ
ว่าสิไป เอาเลข ตั้งผู้ละเขาเจ้าโทรมาว่ามีอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเลข อยู
อยู่ทางไหนค่ะ
่พุ่นอยู่ในป่าพุ่นนะอาจารย์เฮ็ดเลขงวดบางนึงเพิ่นก็เฮ็ดเข้าอยู่
โอ้ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดเลข ขันน้ำมนต์ว่าซั่นว่าอาจารย์ก็ได้อาจารย์ก็ บ่แม่นพระดอกอาจารย์ก็นี่ล่ะเพิ่นเป็น
คารวะ
ฆราวาสนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเลขเพิ่นเข้าก็เลยสิไปเบิ่งนำเพิ่นว่ามันเป็นจังไดเดี๋ยวสิเอามาให้พ่อพี่น้องเฮาได้เบิ่งอ้าว11นาทีกว่าแล้วบัดนี้เอาขอบคุณเจอูหลายๆครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ